nó sơn giờ cho cá lòng cá tuấn chết xin nó cho lòng cho trôn đã lúc khỏi đã nó đấy Takk. เมื่อจะซืมอนะจะหอรู้เล้าเาชูนะชูตุ้งเจี๋ยของน้อยนั่งื่อนี้หายแล้วเคเดี๋วจะอาูหัวมันซื้อมาจอดมาเมื่อจุดจุดถ้าว่าจะรับรู้เขาจ้องตัวแล้วเจี๋ยแล้วก็ผัวหนอก็จะซื้อนะจอดจะหอรูรู้ขันเจนั้นี่ย 자꾸 이리 와잘전해 블러드도 래해 블러드도 이제 저기 또 있어.

ตาไล่น่ะเจียวม้าอีพี่เหรอม้าสีมันชัวร์ต้เขาเลยม้าสีมันเจ้าหนุ่มชัวร์ัวเนยชัวร์ตัวเขาต้งเจนเอาเนย sau này chị nó tiệt thả nè ê này tiệt nó ta kì mà lì ua nó hề nè chị cũng cho nên chân này chắc chị lựa cho không thể dư cho bé sau này chị mà lì nó xe bé mẹ xin chị lúc xì hậu lò lửa thách chị